สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
มากินยำนำสาวเฉิ่มเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ค้ายำมาแล้ว ยำเล็บมือนางเนาะค่ะเนาะ อยากกิน ขั้นตอนแรก ลวกเล็บมือนางเรียบร้อยละ หาฉันจะคนใส่นี่รสเด้อ เฮ้ย บ่เอานะ ไม่ฉันเด้อ เอาน้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลเชื่อม โอ้ เป็นตาหวานนี่พอ น้ำตาล น้ำมะนาวนะคะ มะนาวสดนะค่ะ แต่ว่าเสริมคั่นไว้ ซอสพริก พริก น้ำปลา จองหนึ่ง อุ๊ย ชูรสค่ะ ยำแบบสูตรร้านอาหารได้นี่ แซ่บๆ อ่ะ ซีมดูค่ะพี่น้อง เพิ่มน้ำปลากับน้ำตาลหน่อยนึง พอดีแล้วเลยค่ะ น้ำตาลเชื่อมเฮา บุญนะ โอ้ ยำสูตรนี้จะน้ำหลายเป็นพิเศษเด้อ หอมแดงค่ะ ขึ้นฉ่าย ต้นหอม ยำแซ่บๆ กินกับข้าวเจ้า ข้าวสวยพี่น้อง ยำเล็บมือนาง ซีมอีก แซ่บแล้วล่ะบัดเนี่ยค่ะ ว่าหันแซ่บแล้ว เติมน้ำปลาหน่อยนึงละ มา
ใส่จานใหญ่เลยครับ
สีสัน ยำเล็บมือนางพี่น้อง ยำแบบใส่ซอสพริกแซ่บๆ เด้อค่ะ นี่ละ แค่นี้ก็แซ่บละ แล้วก็ได้พะโล้มื้อนี้ พะโล้ค่ะพี่น้อง พะโล้ นายหูดำเฮ็ดแซ่บๆ เด้อ พะโล้หมูสามชั้นกับไข่ เอาไปให้หลานนำกัน เด็กน้อยมัก มักหน่วยแตก มาพี่น้องพุ้นน่ะ ส่ำนี้ก็พอละ นี่ กินแบบขาหมูเด้อค่ะพี่น้อง มีน้ำพริกขาหมูพร้อม เฮ็ดเอง แล้วก็มีคะน้านะค่ะ ผู้ใดมักแบบพะโล้ก็กินแบบพะโล้ ใครมักแบบขาหมูก็กินแบบขาหมูค่ะ มา มาเด้อค่ะ บัดนี้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ยำแซ่บ บ่รู้ว่าผู้ใดจะแบบว่า
ครับ
หยังก็พี่น้อง สีสันหน้าตานะค่ะ บ่รู้เพราะว่าเขาเฮ็ดส่วนผสมบ่ถืก แต่ว่าเขาปรุงออกมาแซ่บ เพราะว่าอยากกินแบบเนี้ย จะค่อยไหมล่ะ เดี๋ยวไปกินยังกันเนี่ยบัม อัน
ยำใส่ตันบ่
ยำใส่ตัน อันนี้บอกพริกหน่อยเพื่อ แต่ว่าเขากินกับพริกเอา อย่างก่อนนะ หมูสามชั้นนะพี่น้อง ตุนเลิศ อันนี้น้ำพริก แล้วเราต้องเฮ็ดซ้ำนี่แบบมื้อนะ เพราะมันบ่หลายเตีย แล้วก็ ขนาด แซ่บ พ่อปู่งุ้มหอยมาไว้ให้ มาไว้ให้ลูกอ้อมขายซั่น เลยเมือบ้าน แล้วหาพริกนำ มีแต่ซอยอันนี้ก็ ผักอันที่ว่าจะใส่ยำมันล่ะ ซอยปั่นใส่ลาบ
ของต้น
ใส่ยำต้องเฮ็ดหยังก็เนี่ย ต้องขึ้นสายน้ำ ทุกอย่างนายหูดำเฮ็ดหมดเลยนะครับ แล้วจะไม่ได้เฮ็ดอีหยังหรอก เพราะว่าเวลาตอนเย็นมา เขาจะแบ่งหน้าที่กัน นายหูดำเป็นเตรียมอาหาร ส่วนสาวเสริมกะเฮ็ดงานในโทรศัพท์ มันต้องซอยกัน
ไปดีนะเฮีย
น้อยหลายมันก็บ่หด เขาต้มมันออกก่อนบ่ะ
แม่น ต้มแล้ว
ต้มมันออกก่อนเนาะ ใส่บักพริกพร้อม ฉันว่าน้ำยำตอนเป็นน้ำปลาขาหมู
หืม เธอตักก่อน ตักลาดที่บ่
รสชาตินะ
ฮะ
แทนตัวนั้นเลยนะครับแม่ เนาะ
เดี๋ยว
ครับ อันนี้ขนาด เอ้ย มาบ่เผ็ดบ่แม่นนี่เนาะ เผ็ดอยู่นะ ยำเล็บมือนางที่ว่าเห็นอยู่น้ำลำมันจะแดงๆ ฉันรู้แล้วว่าฉันลืมใจหยัง บักเล่น ซื้อมายังดี
ผ่านละ
ซื้อบักเล่นมาตั้งหลาย ลืม ว่าอยู่มันคือบ่แดงซั่น เจ้าไปขายน้ำบ้านเขาไปเอา แครอทปั้นใส่น้ำยำ มันก็เลยสีแดง เพราะว่ามันเฮ็ดสูตรนี้ได้ มันปั้นน้ำยำราดเอาเลย ตอนนี้สองละ
ครับ
ตอนนี้สาวเสริมอันยังก็น้ำหนักขึ้นหลาย พี่น้องมันก็เลย พี่น้องหนองคายเนี่ยแยกบ่ออกเลยล่ะ ระหว่างสาวเสริมกับเอื้อย พี่สาว พี่ลูกเกด พี่ลูกเกดแล้วขายส้มตำเนาะค่ะ เราจะต้องไปตลาดทุกเช้า แล้วว่ามีทุกมื้อพี่น้อง ทุกมื้อ พี่น้อง FC มาทัก พี่น้อง FC มาทักสาวเสริม
เจอข้าวใน
ข้าวอะไร
ข้าวใน ปลา
สงสัยอาหารถูกปากค่ะ สองมื้อละ เพิ่มเข้าตลอดเลย มื้ออื่นต้มใส่ไงนะ นะ คันอุ่น ต้มผักคะน้านะ อะไรบ้าง เอามาพอก็บอกแล้ว
พอแล้ว
พอมาต้มน้ำใหม่แล้ว ไม่อยากขายหรอก หน่อยเดี๋ยวนุ่ม
ต้มไม่กิน
หมูปลาแหนบพุ่นล่ะ เพิ่นสั่งมาเอาจากโลเนี่ย ซื้อเนี่ย โลหนึ่ง สามชั้นบางมื้องามๆ เนาะ แต่ว่ามันได้สัดส่วนก็ดีอะพี่น้อง สันเนื้อพองามๆ เลย แล้วเสริมเห็นเพิ่นเฮ็ดอันนั้นอยู่ในคลิปเนาะ ปลาหยังก็ตัวดำๆแข็งๆเนื้อแดงๆนั่นน่ะแบบทูน่าปะ อ้วนๆปุ้งลุงหั่นน่ะ เนื้อปลาเนื้องัวเนาะ
โอ้แซ่บครับ
เนื้อนะปลาเนื้องัว เนื้อปลาทูน่าน่ะ จะแซ่บเนี่ย ซุมื้อนี้มีหยังให้เบิ่งซุว่า คนเขาคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้เห็นล่ะ มีให้เบิ่งแล้วก็มีขายอีหลีเด้ซุมื้อเนี่ย
เบิ่งเป็นตาแซ่บนี่สั่ง ซื้อ
แต่กี้สังคมบ้านเฮามันบ่ได้เห็นหยัง มันมีโทรศัพท์ มันมีหยัง บ่ต้องถามแม่กับลูก เพราะว่าสมก็เกิดในทันในยุคที่ว่ายังบ่มีโซเชียลเยอะ
เนี่ยก็รถอันรถขายของยังไม่แรง มะพร้าวเผาเผาเลยครับ <laughs> มีแบบมึกยัง
ได้กินหอยแครง ปลาหมึก ปลาทูสด
ทุเรียนมันได้กิน กินหัน
บ้านทุเรียนเนี่ยยังว่าแปลกเนอะ เพราะว่าแบบทุเรียนเนี่ยมันมีขาย
ปลาเผานี่แซ่บเลย
กุ้งปลาหมึกหรือว่าเมีย
มันแต่หอยแครง
ได้กินหอยแครง ได้กินปลาทูสด นี่ โอ้ เงินเดือนพอออก
เพิ่นไล่ๆไปเปิดตู้ เพิ่นเอาถังซีนใหญ่ๆเห็นปะ พับปึ๊บ
มีเหมิดนั่นล่ะ แต่ว่าหมายถึงว่า สิ่งที่ว่าเลิศหรูที่สุดก็คือสาวเสริมน่ะ หอยแครงกับปลาทูสด พอรับเงินเนี่ยแม่จะซื้อมาให้กินตลอด มันบ่เห็นกุ้ง บ่เห็นเพิ่นกินกุ้งซีฟู้ด บ่เห็นเพิ่นกินหยังก็ล่ะ ตำปูม้า อันนั้นอันนี้มันก็บ่คิดอยากเลยพี่น้อง สังคมบ้านเฮามันบ้าน เว้ากันยุ่นกันหาว่าคน บอกนายหูดำ เธอไปหาบักฮุ่ง เธอเสริมไปหาผัก ผู้หนึ่งไปหาข้าวปุ้น
แล้วก็หุงข้าวดิ
แล้วก็ซุมกันแค่นั้นน่ะ ก็แซ่บแซ่บ บ่มีตำกุ้งสด บ่มีดอกตำปู ตำปลาหมึก
เกลี้ยงครับ
ของกินที่ว่านอกเหนือจากตำหุ่งเนี่ยว่าซุ้มกัน ตำบักกล้วย ตำบักเฟือง ตำบักส้มแซ่ ตำบักงิ้ว บ่ละมื้อหน้าพาพี่น้องตำบักแตงโมกินกันนะ ตำบักแตงโม แล้วเคยกินอยู่หวะ
บ่
คือตำบักแตงนี่ล่ะ มันเป็นตำส่วนแดงๆ มันดิ เขาก็กินแดงๆ แล้วมัน เขาก็ขูดเอาเปลือกมันน่ะมาตำนั่นล่ะ อ๋อ เอาละเนาะค่ะพี่น้อง มื้อเนี่ยอิ่มคักอิ่มแน่
อิ่มครับ
อิ่ม อิ่ม บ่แม่นมื้อนี้ดอก อิ่มทุกคาบ อิ่มทุกมื้อ มื้อใดที่กินข้าวกับพี่น้องนั่นล่ะ บ่อ้วนก็อยู่บ่ได้เนาะค่ะ ถือว่าอ้วนส่ำนี้ยังว่าถือว่าบ่ไปเร็วเด้เนี่ยพี่น้อง แต่ว่า 100 โลก็บ่อยู่ไกลดอก สาวเสริมว่า
อยู่บ่ไกล
เนาะ เดี๋ยวเฮาก็เฮ็ดคอนเทนต์ สิเฮ็ดคอนเทนต์ลดหุ่นกันพี่น้อง สิลงภายในจักเดือนเนี่ยค่ะ มื้อใดตัดใจจากอาหารแซ่บๆ ได้ก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ